ไปบ้าน Vai dentro a casa lì. ทักทายสบายดีท่านผู้ชมจากประเทศอิตาลี มื้อนี้มีแดดท่านผู้ชม ข้างหมากบวบล้มหมดแล้ว แล้วก็บ่มีลูกแล้ว ข้อยว่าจะมาตัด จะมารื้อถิ่มหมดละท่านผู้ชม เพราะว่าเก็บลูกหมดแล้ว หน้าหนาวแล้ว บ่มีลูกแล้ว จะได้มารื้อถิ่ม ตัวนี้เบี้ยผัก ข้อยหว่านแก่นผักมันแตกขึ้นมา หมากพริกก็หมากพริกขี้หนู เห็นว่าลูกน้อยๆ แบบนี้นะ คืออ่อนๆ นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าเผ็ด เผ็ด เผ็ดแฮง แต่เก็บก็เสียดาย อยากเก็บเอาหน่วยสุกมัน รออีกจักหน่อย เข้าไปบ้าน Vai dentro. เข้าไปบ้านไป มันเปียกหั้นนะ โอ้ย เข้าไป โอ้ย เบิ่งนะท่านผู้ชม <laughs> สิได้มารื้อออกหมดแล้วบัดนี้ ป๊าด ท้องฟ้างามงามท่านผู้ชม ป๊าด ท้องฟ้าบักงามๆ รื้อก็จะได้ใส่ถุงมือแหละท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวจะคันคายเนาะ คันคายมือ มีแต่ใบละบัดนี้บ่มีลูก เก็บลูกไปหมดแล้ว โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศดีคัก ท้องฟ้าหลังฝน ฝนตกเรียงกันมา 3-4 มื้อแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้หญ้า ตัวนี้ขึ้นมาซ้อน ซ้อนขึ้นมาเต็มนี่แหละ สิมารื้อ สิมาจัดการสวนผักใหม่แหละท่านผู้ชม ยอดผักปัง ตัวนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ ผักแพว จะได้เอาเข้าในห้องเก็บของแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าหน้าหนาวแล้ว ตัวนี้ก็ผักแพวคือกัน ยอดงามงามท่านผู้ชม ยอดแตกขึ้นมาใหม่บักงามๆ ในผักอีตู่ท่านผู้ชม <laughs> หน้าหนาว เปื่อยหมด ฝนตก ฝนตกตลอด นี่ก็ผักอีตู่ เดี๋ยวจะตัดออก ตะไคร้นี่ ก็จะได้ย้ายกันท่านผู้ชม แตกขึ้นมาละ จะมาลงมือทำเลย โอ้ย ยุง ลงมือเฮ็ดละท่านผู้ชม เพราะว่าข้อยจะเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ด ฝนตก ฝนตกทุกมื้อแม่ โอ้ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ด โอ้ย ส่งแคบ ส้มโตนี้พวมเริ่มจะสุกแล้วท่านผู้ชม ส้มเปลือก ป๊าด เบิ่งลูกแม่ท่านผู้ชม มีแต่ลูกดกๆ ดกคักดกแน่แม่ส้มนี่ เบิ่งน่ะท่านผู้ชม ลูกคักลูกแน่ ป๊าด สะออนส้ม แต่ข้อยบ่ค่อยกินดอกท่านผู้ชม มีอยู่สามต้น ผักขึ้นฉ่าย เบิ่งราก <laughs> จะได้เติมดินเข้าไปก่อนท่านผู้ชม ขาวๆ นี่รากโผล่ขึ้นมาหมด ขึ้นฉ่ายก็บ่ค่อยได้ใส่กินเด้อท่านผู้ชม สะออนแต่ส้ม ตัวนี้เป็นโรสแมรี่ท่านผู้ชม ผักตัวนี้เป็นจะป่องจะแปง น่าจะแม่นอันตัวบ้งนะ บ้งน้อยๆ บ้งคืบตัวน้อยๆ บ่ค่อยเห็นตัวนะ หาตัวยากท่านผู้ชม อาจจะบ่แม่นบ้งเนาะ อาจจะเป็นแมลงบินมาแล้วบินไปนะ แม่นแหละท่านผู้ชมนี่ เห็นตัวแหละ เห็นตัวแล้วก็บ่เก็บไว้ดอกท่านผู้ชม ผักนี่ก็บ่ค่อยได้กิน ผักตัวนี้เป็นของผักสะระแหน่อิตาเลียนท่านผู้ชม ข้อยบ่ค่อยมัก เพราะว่ากลิ่นแฮงโพด ได้แล้วก็ขาซะท่านผู้ชม บ่ขามื้อหน้าก็สิกลับมาคือเก่า ตัวนี้กลิ่นแฮงคัก ตัวนี้เป็นคือขายอัน คือกะเพรานะ กลิ่นจะออกแบบผักอีตู่น้อยหนึ่งท่านผู้ชม กลิ่นหอม หินหมด เดี๋ยวข้อยจะตัดถิ่มให้เขาแตกขึ้นมาใหม่หมด หินๆ นี่น่าจะเป็นแมงบ้งคือกันแหละว่าท่านผู้ชม หาตัวยากกว่าตัวน้อยๆ เดี๋ยวข้อยจะมาตัดออกให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ หมากนาวปีนี้บ่เป็นลูกท่านผู้ชม หมากนาวเหลืองตัวนี้ <sighs> นี่แหละท่านผู้ชม บ่ได้มาเก็บแม่ท่านผู้ชม แตกแล้วนี่ แตกบีใบใหญ่อยู่ มะเขือเทศ ຕົວນີ້ກໍເປັນອະງຸ່ນ ຕົວນີ້ກໍຕົ້ນໝາກພິກ. ອີຫ້ອງເກັບຂອງກໍລົກໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ຖ້າບໍ່ທັນກໍຊິມາເຄຍມື້ອື່ນ ເພາະວ່າດຽວຈະເອົາຜັກ ຈະປູກຜັກໄວ້ກິນຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ແຕ່ວ່າຈະປູກ ໂອ້ຍ ຈະປູກເຂົ້າໃນຫ້ອງນີ້ ເພາະວ່າມີບ່ອນຮົ່ມຢູ່. ໂອ້ຍ. ເອົາ ເອົາ. ຝົນຕົກ ລົມ. ຕົ້ນແອັບເປິ້ນນີ້ ປີໃດເປັນຕິດຢູ່ແອັບເປິ້ນ ແຕ່ວ່າຕິດກະໂລນລົງມາ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຄືວ່າເປັນແທັກເທິນຢູ່ນີ້ລະ. ຕົ້ນແອລມອນ ແອລມອນເນາະ. ອະງຸ່ນຊື້ມາປູກຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນ ຍ້າຍກະຖາງອີກໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງນະ. ຕົວນີ້ຊື້ມາໃໝ່. ຕົ້ນກ້ວຍນີ້ບໍ່ໄດ້ລົດນ້ຳ <laughs> ປົກໄວ້ໃສ່ໃບຂອງເຂົາ. ໜາວຄັກໜາວໄວ ດອກໄມ້ ໂຕນີ້ແຕກຂຶ້ນມາຫຼາຍໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແມ່ນໝົດແລ້ວ ໂຕນີ້ແຕກຂຶ້ນມານີ້. ຕົ້ນມະເຂືອນີ້ກໍຈະໄດ້ຕັດຖິ້ມແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ມີລູກແລ້ວເດ້ ເພາະວ່າຈະໃຫ້ດອກໄມ້ຂອງເຂົາແຕກຂຶ້ນມາ. ໂຕນີ້ກໍງາມໆ ແມ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຊື້ມາ ຕອນຊື້ມາ ຄວາມສັ້ນກັບຄວາມຍາວປະມານນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ. ລົງມານີ້ປະມານແຖວນີ້ລົງມາ ຊື້ມາລ້ຽງໄປລ້ຽງມາກໍແຕກແບບນີ້ລະທ່ານຜູ້ຊົມ. ງາມ ງາມຄັກ. ລ້ຽງແບບນ້ອຍໆຈັ່ງຊີ້ ທຸກຢ່າງລ້ຽງນ້ອຍໆມາທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄ່ອຍໆລ້ຽງໄປ. ໂຕນີ້ກໍຕອນຊື້ມາກໍນ້ອຍໆ ປະມານເທົ່ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ໃຫຍ່ລະ 2-3 ປີແລ້ວມາໂຕນີ້. ຫາງວ່ານຈະລະເຂ້ງາມງາມ.
ໂຕນີ້ກໍງາມຄັກເວີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈະໄດ້ເຕີມດິນໃຫ້ອີກຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າເຫັນຮາກຂອງເຂົາຢູ່. ງາມຄັກ. ໂຕນີ້ຂ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າໃນບ້ານບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ງາມແທ້ງາມວ່າ ບັກງາມໆ. ໂຕນີ້ນັ້ນຈະເອົານ້ຳອອກນະທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າເຂົາບໍ່ມັກນ້ຳປານໃດເນາະ. ຖ້າມີນ້ຳນີ້ ຮາກຂອງເຂົາຈະເນົ່າໂລດໂຕນີ້ນະ. ໂຕນີ້ດິ ດິນມັນແຊະເກີນໄປເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ມີແດດລະ ເອົາໄປໃສ່ແດດຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ລາກໄປໃສ່ແດດ ເພາະວ່າໂດນຖືກນ້ຳຝົນຫຼາຍດຽວ ຮາກຂອງເຂົາຈະເນົ່າ. ໂຕນີ້ຊື້ມາລ້ຽງມາໜ້ອຍໆ ແປັບດຽວກໍໃຫຍ່ລະທ່ານຜູ້ຊົມ. ດອກໄມ້ຫອມໄກ່. <laughs> ໂຕນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ຂ້ອຍຈະໄດ້ຈັດແຕ່ງໃຫ້ງາມໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈະຫາຂວດ ຈະຫາແນວມາໃສ່ ແລ້ວຂ້ອຍຈະຈັດແຕ່ງ ແລ້ວຊື້ຫີນຂາວມາໃສ່. ພຽງແຄ່ໃບຂອງເຂົາຕົກນະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕກຂຶ້ນມາໂລດໃດ໋. ນີ້ໃບຂອງເຂົານີ້ ຖ້າຕົກນີ້ແຕກຂຶ້ນມາໂລດ. ງາມແບບນີ້ ບໍ່ມີນ້ຳກໍຂຶ້ນແໝທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂຕນີ້ບໍ່ຄ່ອຍສົນໃຈນ້ຳດອກນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃບຂອງເຂົາຕົກຂຶ້ນມາ ຕົກລົງມາແລ້ວກໍແຕກຂຶ້ນມາແບບນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕກຂຶ້ນມາແບບນີ້. ນີ້ຂ້ອຍເອົາວາງໄວ້ນີ້ກ່ອນເນາະ ແລ້ວຂ້ອຍຈະມາເຮັດຈັດໂຖອັນງາມໆນີ້ແຫຼະ ແລ້ວຂ້ອຍຈະເອົາອັນໄປຕົບໄປແຕ່ງ. ຂ້ອຍຈະເດັດອອກມາກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ເພື່ອວ່າໃຫ້ເຂົາແຕກຂຶ້ນມານີ້. ເດັດຂຶ້ນມາໄວ້ແຖວນີ້. ຕ້ອງເອົາໃບແກ່ໆແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖ້າໃບອ່ອນໆເຂົາກໍຈະບໍ່ແຕກບໍ່. ປິດໄວ້ແຖວນີ້ໃຫ້ເຂົາແຕກຂຶ້ນມາ. ນີ້ ເຂົາແຕກຂຶ້ນມາແລ້ວນີ້. ຖ້າແກ່ຫຼາຍ ຖ້າໃບຂອງເຂົາຄຸອອກມາ ເຂົາກໍຈະແຕກອອກມາແບບນີ້. ທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕກມາແລ້ວກໍຈະເປັນແບບນີ້. ຂ້ອຍຈະມາຕົບແຕ່ງງາມໆ ນີ້ຂ້ອຍຈະຊື້ໂຖມາໃໝ່ກ່ອນ. ເບິ່ງນະທ່ານຜູ້ຊົມ ໃບຂອງເຂົາຄຸລົງມານະ ແຕກຂຶ້ນມາໝົດ.
เมื่อก่อนมีหลายหลายท่านผู้ชม แต่ว่าข้อยทยอยเอาถิ่มแหมท่านผู้ชม เพราะว่าหลายคัก ตัวนี้พวมจะแตกขึ้นมาท่านผู้ชม นี่ ติดรากขึ้นมาละ สำหรับคลิปนี้ข้อยขอจบไปเพียงเท่านี้เลยท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย